กล่อง gmmz HD Lite นะครับ พอดีผมมีกล่องอยู่กล่องหนึ่ง รื้อออกมานะครับ มันไม่ได้ใช้นานนะครับ เดี๋ยวจะมาลองตั้งค่าดูนะครับ ว่าจะสามารถ ดูได้ปกติหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ หลังจากต่ออุปกรณ์เข้ากับทีวีเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นไม่มีสัญญาณนะครับ ทีนี้แค่ครับกดที่เมนูนะครับเข้าไป ไปที่ การ ตั้งค่าการติดตั้งนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ ตั้งค่าดาวเทียมนะครับ อันที่สอง พอดีทีวีมันไอ้นี่นะครับอันที่สองนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ก็เลือกอันบนนะครับเป็น เค ยู นะครับ เค ยู ไทยคมนะครับผม สังเกตว่าสัญญาณมันมาแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาลงมาอันนี้เลือกเป็น Universal นะครับ สัญญาณมันถึงจะมา Universal เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วน ที พี นะครับ ที พี นะครับ กดโอเคเข้าไปเลือกเป็น หนึ่งสองหกแปดเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วกดโอเคเลยนะครับ อ่า แล้วก็กดที่เมนูนะครับ ออกไป กดเมนูนะครับ แล้วไปที่หมวด การตั้งค่า โอ ที เอ นะครับผม แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไทยคม ไทยคมนะครับผม จากนั้นก็ จากนั้นก็ค้างอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็ลอง ปิดนะครับ แล้วก็เปิดใหม่เลยนะครับ ดูว่ามันจะสามารถ โอ ที เอ ได้หรือเปล่า นี่นะครับ มันก็จะขึ้นเริ่มต้นปรับปรุงซอฟต์แวร์นะครับผม นี้เราก็รอมัน โหลดจนเสร็จนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องก็จะรีบูตใหม่นะครับผม เนี่ย มาแล้วนะครับ รอรีบูตนะครับ โลโก้มันได้ทำการอัปเดตแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้มันขึ้นไม่มีสัญญาณเพราะว่า อ่า มันยังเป็นโปรแกรมของ ไทยคม K ไอไทยคม C อยู่นะครับผม C band อยู่ ทีนี้ให้กด ปุ่ม Z ครับผม ปุ่ม Z ที่รีโมท กดปุ่ม Z นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นไทยคม เค ยู นะครับผม อ่า
เนี่ยแล้วเขาดูว่าเราตั้งใจมากขึ้นเขาก็เลยมาถามกระซิบนิดนึงว่าเป็นอะไรที่ไหนอะไรยังไง
มาแล้วนะครับ ภาพมาแล้ว
บอกเขาไปหรือเปล่าบอกเขาไป บอกสิคะเชียร์เต็มที่เลยค่ะ อ๋อนี่แหละแฟนพันธุ์แท้ของเราจริงๆนะคะคุณบีคะอยากจะให้ฝากถึงผ้าถุงผ้าซิ่นจากมาริสานี้ให้กับ
เนี่ยแล้วทีนี้เราจะมาดูช่องกันนะครับว่าจะครบหรือเปล่า
ในเมืองไทย เราพร้อมแล้วนะครับที่จะส่งมอบประสบการณ์
อ่าช่องห้าได้นะครับผม
กลางส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ได้แล้วนะครับ
สตางค์จะเก็บสะสมไว้เพื่อใช้
ช่องหลักๆเอาครับ Nation นะ
แยกบางพลีสมุทรปราการ ถูกต้องฮะ หลาย เนี่ยแกล้งหรือว่า อำ
Workpoint True for You นะครับ จี เอ็ม เอ็ม
ดีขึ้นมากเลยแล้วพอเรื่องนี้มีคนช่วย
ช่องแปดนะครับผม โมโน ยี่สิบเก้า
ไม่พอต้องเนียนด้วยนีเวดิวอิซากุระไว้
นะครับ ดูช่องหลักๆเลยนะครับ ช่องสาม
นักแสดงเราจะเห็นน้องกัฟในแสงอาชีพไหนคะ
เอสดี มา อมรินทร์
ห้าบาทน้องอ้วนบอกว่าทำเองเหมือนกัน กะทินี่คือแบบ
มานะครับ นี้ผมจะ
ฉ่ำๆเลย
ตั้งค่าให้เวลาเปิดเครื่องแล้วมัน
ดูซิเป็นไงคำใหญ่ๆเลยแล้วเห็นชัด
มันสามารถไอ้นี่ เข้า เค ยู ได้เลยนะครับ ถ้าตั้งเป็น เค ยู มันจะมีคำสั่งที่เป็น เดี๋ยวนะ บูตโปรแกรม อื่นๆ บูตโปรแกรมนะครับผม อาจจะเป็นเลือกเป็น เค ยู band นะครับ เค ยู ไทยคม เค ยู นะครับ เลือกเป็นอันนี้นะครับ ในช่องของอื่นๆ นี่ นะครับ แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ อ่า แล้วก็กดเมนูออกไปเลยครับ ทีนี้เวลาเราเข้าเปิดกล่องมาครั้งแรกมันก็จะเข้าเป็น เค ยู มันก็จะติดเลย ไม่ต้องมานั่งกดปุ่ม Z หา
กินทั้งถาดผักคนเดียวเต็มโต๊ะขนาดนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าโนจะต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่เริ่มจากก๋วยจั๊บสิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่สิบบาท
เลือกดาวเทียมนะครับผม โอเคครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำได้กันนะครับ
เกาเหลาเย็นตาโฟก็สิบบาท เส้นเล็กแห้งสิบบาท
ขอบคุณครับ